ข้อมูลจากบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดระบุครับ ว่าทางรถไฟจีนลาวได้รองรับการเดินทางผู้โดยสาร สิบสี่จุดสี่สาม ล้านครั้ง นับตั้งแต่เริ่มเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ หากนับถึงวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาทางรถไฟจีนลาวเปิดบริการมาเป็นเวลา ห้าร้อยสอง วันแล้ว และรองรับการขนส่งสินค้ารวม สิบแปดจุดแปดสี่ ล้านตัน ส่วนใหญ่แล้วสินค้าที่ส่งจากจีนไปลาวประกอบด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรม เครื่องใช้ในครัวเรือน พืชผักผลไม้ ดอกไม้ และชิ้นส่วนเครื่องจักร ขณะที่สินค้าที่ส่งจากลาวไปจีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสินค้าแร่เหล็ก และมันสำปะหลัง